โอเคครับทุกคน ตอนนี้สุดแล้วเนี่ย ได้อัปเดตกล่องคริสต์มาสเข้ามาใหม่ ที่มีโอกาสออกกวางเรนเดียร์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตัวบ้านที่เราเห็น spoil กันนานๆเนี่ย โอกาสแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับ และอย่างหนึ่งมีอีเวนต์ให้เราเล่นนั่งรถไฟไปเก็บกล่องคริสต์มาส คือมันน่าทึ่งมากๆเลยทุกคน ปกติมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นฝันร้ายของคนดึง buff นะครับ เมื่อคืนใครดึง buff เนี่ยน่าจะรู้นะว่ามันทำเรา fail ดึง buff ไม่ได้นะครับ ระวังกันด้วย เอาล่ะทุกคน แต่ก่อนไปดูคลิปนะ ผมฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์และกด subscribe เนี่ยให้ถึงหนึ่งล้าน sub นะครับ เนี่ยก่อนมกราผมไปดีใจมากเลย มีอัปเดต Lucky Block เข้ามาใหม่นะ แล้วก็เป็นนี่ครับ เป็นโค้ดที่เราต้องซื้อ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ แพงแพงแพงอุ๊ยมาแล้วตู้ฟิว
โอ้ยคูณมาแล้วขออนุญาตรวมเลยแล้วกันเฮ้ยอะไรมาวับวับ
โอ้
อุ้ยมีตัวใหม่มาด้วยมันจะเป็นเอ่อลูกอมอ่ะ
เฮ้ยลูกอมลูกอมมา ลูกอมมาเอาหกเจ็ดผสมนะครับคุณผู้ชมตัวใหม่ตัวใหม่ต้องปลดล็อกเลยว่ะ
เอา มาเลยเอ่อ เดี๋ยวมันก็ติดบัฟเราวะหนึ่งตัว
โอ้ มาเราเอาตัวเข้ามาก่อนนะคุณผู้ชมเฮ้ย Lucky Block มาใหม่เจมันใหม่อย่าเพิ่งซื้อนะมาแล้ว
ไป
อู้อันใหม่ไม่ติด
ว้าว
buff ไม่ออก buff มาหน่อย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 ต่อไปผสมกันนะครับไปลงตู้
มาอีกตัวอุ้ยได้รถ
อะไรมาโอ้โห
ได้รถได้รถ
เอาว่ะ ตัวดีตัวดีตัวดีตัวขอหนึ่ง บี นะครับคือตัวนี้อยากได้โอกาสตัวที่ไก่ที่สุด <laughs> อ๋อจะได้นะเข้าตู้เลยเข้าตู้นะครับดูว่าจะได้ตัวอะไร Cookie and Milk ต้องมาให้ผมบ้างแหละ อ่ะฮะ โอ้
อุ้ยได้แล้วว่ะ
ตัวใหม่เย้เค อู้สามบีอุ้ยเกม
อุ้ยสามบีเลย
โหดเลยหูไปอีกอ่ะหุยหุย
มันเยอะกว่านั้นอีก กว่านั้นอีกอ่ะ
โหดกว่าอีกอ่ะโหดกว่าอีกอ่ะโหดกว่าอีกอ่ะทำไมอ่ะงงอ่ะงงงงกับระบบมันน่ะอุ้ยโหดมาจักรยานอีกอ่ะ
ไปเรา
beta ใหม่ตัวใหม่แน่นอนผมว่านะ beta ใหม่โอ้โห
จริงมาแทนพวกล็อตโมบายแล้วค่ะทีเนี้ย
หนึ่งตัวแล้วนะครับโอ้น่ารักดีนะตัวนี้ไม่ก็ตอนที่เราใส่ได้ได้ตัวอะไรเนี่ยทุกคน โอ้โหสองเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เกลือก็เจ๊งอ่ะผมบอกเลยไม่เจ๊งก็เกลืออะไรก็ได้ตอนเนี้ย
ได้อะไรอ่ะเจม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้โหยิ่งใส่บ้านยิ่งอัตรา drop ยังไงไม่รู้อ่ะว่าสมองอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
จีเอ็มสามสองหนึ่งนับถอยหลัง
โอ้ยมาแล้วรถไฟมาว้าว
ไอ้รถไฟรถไฟ โว้เอาขึ้นได้ไหมอาจจะต้องทัวร์อาจจะต้องทัวร์ไปเลยไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย
อะไรอ่ะ ขึ้นได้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  แล้วกูลงไม่ได้ด้วยโอเคไปรถไฟกำลังออก
ไปออกตัว
อ๋อ
เอาใครขึ้นมาบ้างอ่ะ
ว้าว
โอ้ย
อัปเดตใหม่
เฮ้ยเขาจะพาเราไปไหนอะขนลุกอะ
โยที่ไหนเนี่ย
โอ้ ยเมืองเมืองนี่คือเมืองเจ
เฮ้ยเฮ้ยของขวัญมีของขวัญ
เปิดได้เปล่าเปิดได้เปล่า
เฮ้ยได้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 เอาไปใส่ใส่ในเกมใส่มันนี่นี่เราทำอีเวนต์ทำอีเวนต์
เอออุ้ยอุ้ย
เร็ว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 
อุ้ย ช่วยกันช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
เฮ้ยมันนี่ไงมันแลก lucky block ได้กับตัวใหม่เกมช่วยกันช่วยกันช่วย
แมงมุมอุ้ยดีมากเลยดีมากเลย
เร็วเร็วออกมาเร็วออกมามุมออกมาเร็วเล่นอีเวนต์ไปไปไปฮึบฮึบฮึบโอ้ไม่ผิดหวังที่รอคอยนะครับเซมี่
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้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 สิบสิบกล่อง เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยบวกบวกยี่ห้าเจมมันวิ่งมาแปมให้อ่ะไอตัวนั้นน่ะในในบ้านอ่ะเจมเจครบสิแล้วอุ้มไว้อุ้มไว้
อุ้ยดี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  อุ้มแล้วอุ้มแล้วเอ้าโอเคครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วไงต่อไงต่อ
ขึ้นป่ะขึ้นได้ป่ะ
ฮ่า <laughs> ไม่เห็นทำอะไรได้เลยอ่ะ
อาจจะต้องรอเวลาหมดนี่ไง ไปแล้ว
นี่ไงโอเคกลับ
มามาขนกลับขนกลับได้แค่ยี่สิบห้าเองเหรอ
ไปนะครับอุ้ยอ๋อนี่ไงเคม
นี่ไง มาเร็ว เต้ข้างบน บนหัว
ฮะ
บนหัวเห็นไหมเนี่ย
ว้าว
drop ลงมาเร็ว
อุ้ยเปิด โอ้ candy เจ็ดสิบห้าเยอะมากเยอะมาก
ได้โอ้ห้าสิบอ้าวทำไมกูไม่เห็นได้อ่ะ
มันแย่งกันเหรอ
โอ้ต้องแย่งกัน ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ได้น้อยนะ
อ๋อ เออได้น้อยนะ
เอาเอาก่อนเลย
ว้าวตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันตัวใหม่
เหมือนจบๆเลย เฮ้ย กูก็ได้เหมือนกันเต้
ตัวใหม่ว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยไหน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 
นี่นี่นี่
โย
คาปูชิโน่ รุ่นอัปเกรดอีกกล่องนึงอีกกล่องนึง
โอ้สไปเดอร์ตัวเก่าตัวเก่านี่
อุ้ย อ๋อสไปเดอร์
โอ้โหมาแล้วเจมี่มาแล้ว
อุ้ย พ่อมาแล้ว
ว้าวสิบสองคูณสิบสองอ่ะ
มากับโชคคูณสิบสองเลย
ตัวดีก็ไม่ออกมาหรอกอุ้ยบับเยอะมากวู้ไม่ผิดหวังเว้ย นัวจัดเลยโว้ lucky block ว่ะได้ lucky block เฉย
ไหนอะไหนอะ
lucky block อันนั้นน่ะที่ซื้ออ่ะมันมันให้มันได้กูได้เฉยเลยเนี่ยมันเปิดเออได้เนี่ยไอ้จากกล่องนั่นแหละจากกล่องนั่นแหละ
อุ้ยดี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 หมดแล้วดิ
โอ้ยติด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 หาดูอ่ะมันหล่นตามพื้นอ่ะ
อ๋อได้ไง
ตัวเกลือมากเลยได้เพิ่มแปด Brainrot เข้ามาใหม่ว่ะดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ จี ยังไม่มีนะยังปกตินะครับจะมีเป็นตัวบ้านอันนี้นะทุกคนที่มันเขียนรับเนี่ย
เฮ้ยดิวของมาแล้ว ได้ตัวอะไรอีกโอ้โหวัว
ไปนะครับจัดลงให้หมดเลย มาฟึบ โอ้โห
ได้อะไรอ่ะ
โคตรกากอ่ะ
โอ้โห
โอ้ตัวเกลือโอ้ โหไม่คุ้มเลยโอ้กากมากกากมากเซ็งเลยทุกคนตัวกากมากยังมีตัวอะไรให้ผสมบ้างเนี่ยตรงนี้โอ้เยอะเลยเนี่ยว้าวกับตัวเบอร์เกอร์ไม่ค่อยคุ้ม <laughs> โอ้ยโอ้ส้วมสี่ร้อยห้าสิบเวอร์มากเฮ้ยเก็บ
ใช่
candy ตามพื้นเจม
อ๋ออุ้ยอุ้ยอ๋อมัน drop มาอย่างงี้เหรอ
candy ตามพื้นโอ้ยมัน
สวยดิสวยดิ
drop drop ง่ายดิอย่างเงี้ย
อุ้ยทีละเก้าทีละสิบเลยทีละเก้าทีละห้า
โอ้ยเยอะเยอะเยอะสวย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 มันแย่งกันเก็บได้ไงประเด็นอ่ะเก็บไม่ทันกูหรอก <laughs> มันจะพาเราไปอีกแล้วเจมมันจะพาเราไปอีกแล้วมันจะพาเราไปอีกแล้ว
ระวังตัวหลุดนะเตระวังตัวหลุด
ออกก่อนแล้วกันตัวพวกไก่ๆเนี่ยออกแล้วออกแล้วคนออกแล้วเฮ้ยกูไม่ขึ้นวะโอเคขึ้นแล้วไปเล่นทำอีกรอบนึงไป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 ไม่ต้องรีบก็ได้หนีเนี่ย
งานไวงานไว
ลองปล่อยดิลองปล่อยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าปล่อยไป
เอา
อ๋อเอาหายไปเลย
หายเลยโอ้ยมันมันมันบอกตัวด้วยว่าเราอยากได้ตัวอะไรบ้างอ่ะอย่าเลือกเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือก
เฮ้ยตัวตัว เออเลือกไหมเลือกไหมเออเออมันเลือกได้นี่หว่าทุกคนนี่ตัวนี้ตัวกากไม่เอาเนาะแต่เมื่อกี้มันก็ได้แค่ตัวเดียวนะนี่คือสามารถกดแลกได้ทุกคนอุ้ยอุ้ยเคมเอาเอานี้เอานี้อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีอยู่
เฮ้ยนี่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 
ดีดีดี
เอาอันนี้แหละเอานี้แหละ
ดีดี
อุ้ยอุ้ยเหมือนกันอุ้ยเอามาของดีมาของดีมา
ได้ได้ทีละห้าสิบอันไงเนี่ย
ไปเลยอย่าเอานะยังเป็นตัวกาก
เอ้ยแมงมุมเอาไหมแมงมุม
กากกากยังเหลือเวลาเป็นร้อยอยู่เหลือเวลาสองนาทีอยู่เราเลือกเอาก็ได้อันนี้อันนี้อันนี้เอานี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย อันนี้เอาอันนี้เอา
แจ๋ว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 ไอ้เทคนิคไอ้ฉลาดว่ะเฮ้ยมึงฉลาดจังวะกูคิดไม่ได้เนี่ยกูคิดว่ามันจะสุ่มไง
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับ candy เอ้ยยิ่งอยู่นานเราก็ได้ยิ่งอันนี้นะเนี่ย
เอา ของกูอ่ะของกูอ่ะของกูอ่ะ
อุ้ย lucky block
ใช่หรอเอาดีดีใช่หรอใช่หรอให้กูเออขอบคุณอันนี้อะไรอ่ะลืมดูอ่ะ
เออ lucky block เฮ้ย ตัวกากตัวกากนี่นี่มาอีกตัว
มันดูได้เว้ยมันดูได้เว้ยกูเห็นอยู่
<laughs> อ๋อเหลืออีกหนึ่งมันมันบอกอยู่ตรงนี้เลย
อีกสามอัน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 เราแลกได้เนี่ยเจมมาแลกได้เนี่ยเนี่ยเราแลกได้เนี่ยแลกแลกแลก lucky block อุ้ยมันฟิวอะอุ้มเลยโอเคครบสิบกล่องแล้ว
Let's go
ไป let's go let's go ไปนะครับ มุ่งหน้าสู่ แปดหมื่น เมตร <laughs> คนละเกมนะโหวันนี้เราแลกแบบสามร้อยอันนี่คือแบบมันดียังไงวะบนหัวบนหัวบนหัวมาทุกคนมาแล้วหนึ่งกล่องปะหล่นมาหล่นมาหล่นมาอีหนูหล่นมาอีหนูโอ้โหนี่ไง โอ้ candy นะครับโอ้นี่มีซานต้าทุกคนเป็นแบบซานต้านะครับที่เด่นดาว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 
ขี่ตามเลยขี่ตามเลย
อ่ะทุกคน
อุ๊ย Lucky Block
<laughs> อีกอันหนึงอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงโอ้ lucky block อยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอละ สวยเสกเสกเสกทุกคนเสก lucky block ฟื้นฟูเลย
ติดบัฟหน่อยเร็ว
มาแล้วมาอีกแล้วโอเครอติด buff ก่อนอีกสอง buff เลยสอง buff เลยสอง buff เลยเว้ยของเราติดเว้ยติดลูกอมแล้วเว้ยสอง buff แล้วเว้ย
โอ้โฮ บวกโคตรเยอะอะ พ่อมาแล้ว ดีดนิ้วอีกรอบ
ขาดแค่สามอันเนี่ยเจมหมดแล้วเหรอย่อยตัวย่อยตัวทิ้งโอเคเราก็เอาไอ้ตัวนี้ยัดไปด้วยนะคุณผู้ชมนี่เลย
คน
ว้า
มาดูว่ามันจะออกหรือเปล่า
วสองเปอร์เซ็นต์ว่ะขนาดยังไม่คูณอ่ะก็มีโอกาสได้แล้วว่ะ Cookie and Milk เนี่ยเราต้องไม่พลาดเหมือนเขาโว้ยมีเรามีสปาเกตตี้อยู่เอาว่ะได้เดือดว่ะผมบอกเลยธรรมดาที่ไหนล่ะมาสิเอาตัวไก่กูใส่เลยนะครับมันคูณตู้ไหมคูณอยู่โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้แล้วผมมีเยอะไงคุณผู้ชม
หุย ๆ ๆ ๆ เอาสุดจัด
เอาสุดนะเอาสุดนะรอดูนะพี่มารู้สรุปแม่งได้เกลือนะกูจะกรี๊ดมากเลยอ่ะผมใส่ตัวห้าร้อยนะโอ้ยเจมส์กูเจ็บมากถ้าเกลือนี่คือเจ็บมากคุณผู้ชมกดไลค์กันด้วยโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหถามจริงมันคูณแล้วหรอคูณให้กูยิงหรอ
อะไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะบ้าจริงโอ้ยมาอีกแล้วไปหมดเลยทีเนี้ย
มันไปไหนแล้วอะ ถ้าเราดึงบัฟอยู่อะ
เออว่ะ
โอ้โฮ
รอนะเราเราเราแต่ lucky block ไหมจบจบเลย
ได้ๆ ๆ
ถ้าได้ candy เดี๋ยวอุ้มไว้ก่อนโอเคไหมเราเอาเฉพาะ lucky block โอเคเราเลือกกล่องได้ว่ะคุณผู้ชมโอ้นี่ไงมาแล้วเราเลือกกล่องได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วของดีมาอีกแล้วเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ตรงนี้แค่ candy อ่ะ โอเคเว้ยแผนการนี้เราสุดยอดจริงๆเลย
โอ้โฮ คัดเลือก <chuckles> คัดเลือก
กูอุ้มขึ้นรถเลยนะสี่สิบวิแล้วเจมส์สี่สิบวิแล้วเรายังไม่ยอมเสีย
โอเค
Robux แพงๆนะครับช่วยกันอุ้มช่วยกันอุ้มก่อนช่วยอุ้มก่อนไม่ต้องอุ้มแล้วนั่นน่ะเจมส์เจมส์อุ้มอุ้มอุ้มไปอุ้มอุ้มอุ้มตัวไหนมาก็ได้ให้มันเต็มให้มันเต็มให้มันเต็มอุ้มมาอุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
อุ้มแล้ว อุ้มแล้ว สาม สอง
มันได้อยู่แหละ
หนึ่ง
โอเคสิบอันพอดีลูกอมอย่างเยอะอุ้มมาเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยสองเปอร์เซ็นต์เว้ยงงมากเลย
ไป
Cookie and Milk อ่ะ go
เอาเลยเหรอ?
Oh my god เจมซื้อหน่อยโอ้โหคิดผมคิดว่าเป็นตัวนั้นเว้ย
อุ๊ยหนึ่งหนึ่งร้อยเลยนะเน อุ๊ยสองร้อย แล้ว
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะปูหนีบหน่อยปูหนีบหน่อยปูหนีบหน่อย
ขอเสกด้วยเลยแล้วกัน
เจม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 
กูได้เหมือนกันเพื่อน
มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงเดี๋ยวกูเข้าอีกตัวนึงก่อนติดไฟติดไฟของมึงติดไฟแล้วของมึงติดไฟแล้วเจมซื้อเจมซื้อ
รอซื้ออยู่ รอซื้อ เฮ้ย ๆ
สวยสวยสถานเต็มทั้งคู่เลยไงประเด็นอ่ะโอ้โหเรากำลังโดนผูกมัดกับอันนี้นะเจมขอทักหนึ่ง buff เนาะ
ได้
มันต้องมีคนมาดึงเว้ยไม่งั้นมันผสมไม่ได้อ่ะปล่อยเลยนะ
ไปเลย
หาหาตัวผสมใหม่นะ มาเว้ย Cookie and Milk Cookie and Milk yes sir มาสองเปอร์เซ็นต์วู้
โอ้โหโห
No โฮโฮโอ้เกลือมากเดี๋ยวนะครับตัวเรา พี พี มาได้นะครับเราต้องใจแข็งหน่อยเว้ยเราต้องใจแข็งเว้ยคุณผู้ชมคิดซะว่าตัว พี พี มาได้ถ้ากลับไม่มีต้นทุนนะครับมีแค่ต้นทุนเวลาของเราแซมมี่ต้องเห็นว่าเอ้ยอันนี้ใส่ตัวเพลงนะต้องได้ตัวนี้แน่นอนเลยแซมมี่คิดอย่างนี้นะใช่ไหมค่อยหาใหม่นะครับ จริงด้วยเจมันนะจาก M เว้ยคุณผู้ชมยิ่ง M เยอะยิ่งได้โอกาสเยอะ
เฮ้ย
ครับจาก M คุณผู้ชมจาก M จาก M นะครับมา go
ปิกเต้เลี้ยงเหรอ
สิบห้า M สิบห้า M กูไม่ยอมมึงหรอกไอ้แซมมี่วันนี้นะคุกกี้แอนมิลตัวเยอะเว้ยรวยถึงว่าทำไมเด็กอยากได้ตัวร้อย M ของเรานะครับที่แท้มันนับเป็น M นี่เองคุณผู้ชม สองเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอันนี้จะเยอะนะเนี่ยสองอุ้ย
วู
หนึ่งสามร้อยเอ๊ะว่ารอไฟเนี่ยรอไฟมารอไฟมา
้ ซื้อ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  นี่เราเลี้ยงบัฟนะคุณผู้ชมเราหาตัวว่างๆไปผสมกันนะทุกคนตัวนี้ตัวนี้โอ้แล้วมันจะบังคับเราเข้าปะเนี่ย no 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 ไม่อยากไปไม่อยากไปไม
ไม่เหลือบ้านรีตัวได้ปะ
่
รีตัวไม่ได้อีกโอ้โห
เราเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนมามันบังคับมาแสดงว่าไม่มีใครสามารถกลับไปที่เดิมได้นะครับต่อให้ออกเข้าใหม่แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้านแล้วนี่คือโรงงานนะครับโรงงานผลิตกล่องข้างหลังนี่มีอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นชื่อคนหรือเปล่าว้าวมันออกมาออกมาให้เราข้างหลังเลยเหรอเรามายืนมองอ่ะมี Easter egg ด้วยนะกลับไปดึง buff ต่อเพื่อน
มันเข้าบ้านใคร
โอ้ my god โอ้มันเข้าบ้านไปแล้วว่ะคุณผู้ชมมันไม่คูณแล้วเนี่ยตอนนี้แต่เราใส่รอไว้ก่อนนะเราเน้นตัว M มาเยอะนะครับรอบนี้มาแล้วมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะตามคำเรียกร้อง สองร้อยหกสิบ M มาโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม สี่ร้อย M อ่ะมาสิเห็นใจด้วยนะแซมมี่ โอกาสวะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไงอ่ะงงกับการจัดการมันมากเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาคู่กี่ สองเปอร์เซ็นต์ ว่ะ มา โอ้ เกลือชิบหายเลยมาคุณผู้ชมจัดอีกสามกล่องนะครับโป้งเรียบร้อยนี่กล่องสีม่วงนะที่เราซื้อมามาเจมส์เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าดูบ้านกูก่อนมาดูบ้านกูก่อน
ไหนไหนไหนโอ้
กล่องแรกออกเลยไหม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  อุ้ยไม่
ดินสอ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย secret secret
อุ้ย secret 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 อีกกล่องหนึ่ง secret มา secret มา secret มา โอ้ no
โอ้โห
Brainrot God อ่ะกล่องนี้กล่องเติมอีก เฮ้ยมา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  โอ้โหไปเลยแม่งตัวกระโปกมากชั้นสองชั้นสองมา เดี๋ยวสองกล่องเลยตัวนี้ buff เยอะมาก โอ้ โอ้ย
เลีย
โอ้โหแพนด้ามันคือแพนด้าว่ะคุณผู้ชมเปิดเปิดเจมเปิด
กล่องใหม่นะครับกล่องใหม่อุ้ย
อุ้ย อุ้ยมาแล้วแต่เก่าของกูอีกรัวรัวเลยเปิดรัวเลยเปิดรัวเลยบ้านอ่ะเห็นโอ้
อ๋อ หนึ่งเอ็ม อุ้ย
เวลาสามตัวที่ซ้อนกันเฉยเปิดสามกล่องพร้อมกันได้ไหม
มาสามกล่องเรียงติดเลย
มาเว้ยบ้านมาหน่อยแต่เห็นเห็นบ้านเฉียบๆแบบโอ้โห โอ้โห ว้าย
เฮ้ยมันได้เยอะจังโอ้ได้เยอะจังวะ
ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราเปิดได้ใครบอกผมยอมแพ้ล่ะ Cookie and Milk วันนี้ต้องตามหา สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอาบ้านออกเป็น สองเปอร์เซ็นต์ งงมากเลย สองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนช่วยดูให้ผมหน่อยครับ โอ้ my god เกลือครับขอบคุณครับจะหาทำนะครับเอาตัวไปขายดีกว่าห้าวิเอาไหมเอาไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย อันแน่ อัพกู
หุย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 โกโกของแท้ <chuckles>
เกลือมากเลยอ่ะทุกคนครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้เกลือมากทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้ตัวดีๆกันนะครับได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์มานะส่วนผมก็นี่เลยตัวนี้นะครับตัวแพงสุดก็น่าจะเป็นอ๋อข้างบนบ้านนะจะมี สองร้อยเก้าสิบเก้า เอ็ม นะครับกับตัวใหม่ๆนี่แหละเออเกลือไปละ